โอ้
นี่ค่ะ
อารมณ์เหรอ ที่งาน
เยอะมากเลยนะคะ เอฟ ซี ก็จะกลับไปเยี่ยมบ้านเนาะ อย่าง
ติดตัว
ทางแอดไนโพก็จะไปบ้านเนาะ
ครับเอาเอาเอาติดตัว
ไปแล้ว
ผมไปผมไปนานมากเลยนะ
เอาไปนานมากเลยบอก
ประมาณสักเอ่อ เจ็ดชั่วโมง
โอ้
ครับ
เจอกันค่ำ
นอนเจ็ด
โอ
ใช่ประมาณนั้นครับ
้
โดยประมาณ
ถ้าจะให้ดีนะพักผ่อนไปก่อนสักสามวัน
ยาวๆไปเลยสักสักสามเดือนไปเลย โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปดูแลหน้าบ้านให้
โอ้นาน
อ๋อ ค่ะค่ะ
ฟังดีอยากให้นายพัก
แอดไนก็มีคารมคมคายนะคะ ว่าจะไป เจ็ดชั่วโมงนะคะ เจ็ดชั่วโมงก็ไม่เยอะค่ะแอดไน
พี่นาย ว่าไม่ต้องเป็นห่วงเดี๋ยวจะถ่าย
ไม่ต้องเป็นห่วงทางนี้
รอบบ้านให้เลย
อ่าเดี๋ยว
<laughs>
ไปสักเดือนหนึ่งเลย
อ๋อ
ไม่ต้องไปแล้วครึ่งวันเอาเดือนหนึ่งไปเลย โอ้แจ๋วนี่มันต้องอย่างนี้นะเพื่อนที่ดีต่อกันนะ ได้นะครับมันต้องหวังดีกันแบบนี้
<laughs>
มันจะได้พักยาวๆหน่อย
พักยาวๆ
มันจะได้ไม่
อืมพักผ่อนพักผ่อน
ไม่เหนื่อย
ตอนมาหาอะไรมาฝากอีกต่างหาก
<laughs>
เอาเอาชะอม
ชะอมไม่มีมีแต่ใบยาง
อืม
ไปยัง
เอาเหรอ ใบยางไม่กินก็ไม่รู้แหละทีนี้
งั้นงั้นแตงโมเอาแตงโมทางนู้นมาฝาก
เอาแตงโมทางโน้นมาฝากเมื่อกี้รถขับ
ไม่
ขายแตงโมเมื่อกี้ยังผ่านมาเลย
ได้ยินเนาะแตงโมแตงโมนะคะ แดงแดงเนาะ <laughs> ค่ะก็ฟังแอดไนกับ
เออได้ได้ได้ฝาก ฝากดูแลดำด้วยอย่าให้ใครมาตีมันล่ะ
น้องปอนนะคะ คลิปนี้ก็อยู่กับแม่บุญถิ่นกกอกนะคะ
โอ้ดำมันไปด้วยมันไปหัวปลายเลย
นี่ค่ะ ฟังแอดไนนะคะ แอดไนก็จะกลับบ้านไปแล้วเนาะก็จะกลับบ้านไปประมาณเจ็ดชั่วโมง
มันทะเลาะกันนะนี่มันอยู่ใกล้กันไม่ได้ มันอยู่ใกล้กัน
มันคุยกันเสียงดัง
เนาะ <laughs> ค่ะขอบคุณนะคะเอฟซีนะคะ
ไม่ได้คุยกันเสียงดังเลยมันมองหน้ากันแล้วมันจะเอากันอย่างเดียวเลย
ผมว่ามันคุยกันเสียงดังมากกว่า มันไม่ได้ทะเลาะกันหรอก
เขาบอกว่าน่ะสัตว์เลี้ยงมันเป็นนิสัยเหมือนเจ้าของ
โอ้ ครับผม
ก็เราก็ค่ะเป็นแอดไนก็เป็นหน่วยลาดตระเวนที่ดีดี
ก็จะเดินทางก่อนนะ
เป็นผมเนี่ยผมจะขับรถไปนะ
นะคะเดินทางไป
ผมไม่เดิน
ไปบ้านนะคะ เดินทางไปบ้านแค่เจ็ดชั่วโมงนะคะ
ผมก็จะขับรถไป
ตอน
ต้องรีบกลับเด้อ
ตอนค่ำก็จะกลับมาบอกแอดไน
ฮะเจ็ดชั่วโมงเจ็ดชั่วโมง
ค่ำค่ำ
ไปประมาณเจ็ดชั่วโมง
<laughs> โอ้ เจ็ดชั่วโมงก็จะกลับแล้วเนาะ ก็ไม่ถือว่าไป ค่ะ ไม่ถือว่าไป
เสียดายมากเลยไป
นานเนาะ
อืม
ไปแค่ครึ่งวัน
ทำไม ไปแค่ครึ่งวันไปแค่วันเดียว
ค่อยอุตส่าห์ดีใจที่ไหนได้ไปแค่ครึ่งวัน
โอ้โห
<laughs>
ต้องไปเต็มวันใช่ไหม
อ๋ออย่าลืมนะพี่นายกลับมาน่ะ
อ่า
ไป อันนั้นน่ะ
อันนั้นใช่ไหม
เออ
อืม
โอเคโอเคโอเค
อ๋อ
โอเคค่ะเดินทาง
โอเคตามนั้น
ก็ยัง
ปลอดภัยเนาะ
ยังเหลือเยอะเนาะ
อ๋อระวังนี้นะคะ
ยังเหลือเยอะยูทูบเบอร์
มาตามตาม
ค่ะ ให้ดำไปด้วยนะคะ ชวนดำไปด้วย
ลูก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 
วิ่ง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  เอาวิ่งไปแล้ว อืม ค่ะ ก็ดูแลช่วยกันนี่นะคะ มีก็มีเยอะอยู่เนาะ คนก็อยู่บ้านก็มีเยอะค่ะ
เพราะใจไอเดีย
ยูทูบเบอร์
ที่ต่อทีซี
<laughs> ก็อยู่เยอะอยู่นะคะ
บ้านนะคะตอนนี้เนาะ
เราก็เฝ้าหน้าบ้านไม่ได้ไปไหนเนาะ สอดส่องดูแลนะคะ ตอนนี้ก็มีนายโพธิก็จะกลับไปดูบ้านสักระยะหนึ่งเนาะ ประมาณเจ็ดชั่วโมงนะคะ กว่า ก็ไม่ได้ไปนอนนะคะ ก็ไปกลับเนาะ ขอบคุณเช่นกันค่ะ นี่เราก็มีมาอีกแล้วนี่ค่ะ โกโก้ไลท์ แล้วก็ปอน แล้วก็บ่าวนกเนาะ
ปุ๊บเข้าไป
อยู่ด้วยกันนะคะ อืม
ต้นอันนั้นหรือเปล่า
เราก็จะมาอยู่ที่นี่กันนะคะ เฝ้าตลาดนี่แหละค่ะ ไม่ได้ไปไหน ก็จะมีใครมาเราก็จะได้รู้นะคะ
วันนี้เมียบุญศิลป์เอาผักหวานมากี่กิโล
วันนี้เอามาเยอะอยู่
ราคาสามร้อยใช่ไหม
สามร้อย
อ่าเมียบุญศิลป์เอามาเยอะอยู่นะครับที่ท่านไหนต้องการผักหวานนะครับ
ค่ะ
สามารถสั่งได้
ประมาณสองสามโลนี่แหละ <laughs> ค่ะ เอามาเยอะค่ะ วันนี้เพราะว่าแม่ดาไม่ได้เอามา ขอบคุณเช่นกันค่ะ ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวเราขึ้นโชว์นะครับวันนี้
อืม ก็เอาใส่ถังไว้ให้มันเย็นค่ะ อยู่ในถังน้ำแข็ง <laughs> เต็ม ขอบคุณเช่นกันนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ พี่จันหอมก็ไม่ได้ไปกับลุงบ่เนาะ ช่วยๆกันนะคะ มาช่วยกันค่ะ นี่นะคะบ่าวนกกกอกนะคะ มาช่วยกันดันๆเนาะ
แดง ครับสวัสดีครับไลฟ์เหมือนนะ
มาเด้อมาเด้อ มาช่วยกันช่วยกันนะคะ
ให้หัวใจพลังบวกมาสองดวง
ดูแลกันนะคะ อยู่ที่นี่นะคะ
ลุงเองก็มีใครจะมาเยี่ยมลุงครับไหนนะ
ก็มีหลายช่องอยู่นะคะอยู่นี่อยู่ด้วยกันเนาะ ไม่ได้ไปกับลุงเนาะ ก็ขอบคุณเช่นกันนะคะ
ตัวแอดก็ยังไม่รู้เลยนะครับ
ที่เข้ามาคอยเติมไลค์ให้กำลังใจนะคะ
รู้จัก
สำหรับคลิปนี้ก็พาชมบรรยากาศนะคะ สวยงามนะคะ ยามเช้านะคะ สายแล้วเนาะ
คนลุ้นไปด้วยกันเนาะ
ไม่ค่อยเช้าแล้วค่ะ
ว่าจะมีใครมาเยี่ยมลุงใช่ไหม
ก็มีใครเนาะมา
ว่าใครจะ มา
มาอยู่ที่นี่มาช่วยซื้อของนะคะ มีใครเนาะ ก็สอดส่องไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ก็นายโพธิก็มาบอกว่าให้ยูทูบเบอร์แถวๆนี้นะคะ
ครับสวัสดีครับพี่ตุ๊กตา
ดูแลบ้านให้นะคะ เพราะว่า
พี่ตุ๊กตาสาว
จะกลับไปนะคะจะกลับไปดู
เป็นไงบ้างเนาะสบายดีบ่
ดูบ้านทางโน้นนะคะ
ตุ๊กตาสาวสุพรรณคิดถึงนะครับผม
ก็ประมาณเจ็ดชั่วโมงนะคะนายโพธิก็กลับมานะคะ ไม่ไปค้างคืนเนาะ
มาเที่ยวกกอกบ้างเด้อพี่ตุ๊กตาสาวสุพรรณ
นายโพธิก็ดีดีนะคะ เป็นหน่วยลาดตระเวนที่นี่เนาะ
พี่ตุ๊กตาอยู่นะครับ
มีอะไรก็คอยบอกคอยเตือนนะคะ
ตุ๊กตาสาวสุพรรณก็ให้หัวใจพลังบวกมาด้วยนะครับ
เพราะว่าเพื่อนเป็นเอฟซี มาตรฐานจริงๆเนาะ เป็นยูทูบเบอร์มาตรฐานนะคะ คอยดูแลบ้านนะคะ ได้ดีมากๆเลยนะคะ
พนอมนะครับ ให้หัวใจมาสาม
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณนะคะ
รอลุ้นรอลุ้นค่ะใช่ครับผม เนม เราลุ้นไปด้วยกันนี่แหละครับผม
ไม่รู้ว่าจะมา ค่ะเป็นคนที่ดีนะคะจิตใจดีงามนะคะ
แต่ละวันนี่โอ้โห จากลุ้น
ช่วยดันนะคะ ยูทูบเบอร์ทุกช่องนะคะ ค่ะ ที่อยู่ใน
ไม่มีอะไรที่แน่นอน
สายลุงพลป้าแตนนะคะ นายโพธิก็เป็นคนดีมีน้ำใจมากๆเลยนะคะ
ทุกสิ่งเป็นไปได้เสมอแล้วก็
มาอยู่ด้วยกันก็รักกันเหมือนพี่เหมือนน้องนะคะ
มีเซอร์ไพรส์แน่นอน เซอร์ไพรส์ให้ตลอด
มีอะไรก็แบ่งปันกันกินเนาะ ค่ะ วันนี้ก็ นี่นะคะ มีเยอะค่ะ
ดีค่ะสบายดีค่ะคิดถึงทุกคนค่ะ
ไม่ได้ไปกับคุณลุงคุณป้าก็คอยเฝ้าบ้านนะคะอยู่
ทันครับ
ไม่คลาดสายตานะคะ แขกไปไทยมาเนาะเราก็รู้หมดนะคะว่า
บ้าง
ใครบ้างนะคะ ไปใครบ้างนะคะ
ไม่
ก็มียูทูบเบอร์หลายคนนะคะ ที่อยู่ที่นี่นะคะ คอยเฝ้าบ้านเนาะ
ครับ
อืม นึกว่าไปหมดแล้วนะคะ ก็เห็นมากหน้าหลายตานะคะ โจ้ก็ยังอยู่นะคะ น้องก้าว น้องปอนนะคะ ต่อทีซี แล้วก็บ่าวนก
ทีวีก็คุณสมัยบอกว่า
ก็อยู่ด้วยกันนะคะ แม่ดาก็ไปเก็บดอกกระเจียวเมื่อกี้นี้ค่ะย่าหนิงก็เห็นรถอยู่นะคะ
ให้หัวใจมาบอกมาสามดวง ครับ
ก็คงจะอยู่ที่นี่คงไม่ได้ไปกับลุงหลายคนเหมือนกันเนาะ ค่ะ ก็เห็นหลาย
คุณละไมนะครับก็หัวใจ
หลายคนอยู่นะคะ หลายช่องนะคะ ที่อยู่ที่นี่เนาะ ก็เป็นคอยสอดส่องดูแลคอยเฝ้าบ้านแล้วกันเนาะ
ละไมนะครับ
ใครที่ไปก็ค่ะ ส่วนหนึ่งก็ไปนะคะ ส่วนหนึ่งก็อยู่ที่นี่นะคะ คอย
จากนี้นะครับ
ให้ ค่ะ บ้านกกอกเรานะคะ อยู่คึกคักเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าไม่ได้ไปหมดทุกช่องนะคะ บางทีก็
คุณเนมนะครับ
อยู่ที่นี่หลายคนเหมือนกันนะคะ หลายช่องนะคะ แม่ถิ่นก็เห็น มากหน้าหลายช่องอยู่นะคะ อยู่ด้วยกันเนาะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาเป็นกำลังใจนะคะ มาเติมไลค์นะคะ ดูคลิปให้แม่บุญถิ่นด้วยนะคะ ดูคลิปย้อนหลังแล้วก็ค่ะ ค่ะ ช่วยกันนะคะ มาคอยดันไลค์เติมไลค์นะคะ เข้ามาแล้วนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ กด ซับสไครบ์ ให้แม่บุญถิ่นด้วยนะคะ จะได้มี คนเยอะนะคะ ขอบคุณเช่นกันค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เนาะ ค่ะ ขอบคุณเช่นกันนะคะ เจอ ค่ะ ดูคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ